สวัสดีครับ วันนี้ก็ปีใหม่แล้วเนาะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้ว ปีนี้ก็ขอเริ่มด้วยคลิป HCR2 ครับ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่ติดตามและดูคลิปอาทิตย์นะครับผม ก็ พี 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 Porche Gamer ขอให้เล่น map ของเขานะครับ map ชื่อว่า ศูนย์ สาม แปด วี เจ็ด เขาบอก เขาไม่ได้บอกนะครับว่ายากไหม บอกแค่ว่าไม่มีน้ำมัน เพื่อนๆเข้าไปเล่นกันได้นะครับ ก็วิธีเข้าไปแบบนั้นก็คือเห็นตรงนี้ไหม แล้วก็กดตรงนี้ แล้วก็กด แล้วก็พิมพ์ไปเลยนะ อันนี้ผมพิมพ์ไปแล้วก่อนหน้านี้ก็ ศูนย์ สาม แปด V เล็ก แล้วก็เจ็ด แล้วก็กดโอเค แล้วก็จะได้แบบนี้เลย โอเคเนาะ ก็ โจเซฟ the Creator ครับ เขาถามว่าได้เงินสามล้านยังไง ผมก็จะมาตอบนะครับว่า มันก็ไม่ยากมากนะครับ ที่จะได้เงินเยอะขนาดนี้ก็คือวิธีครับหนึ่งคุณต้องแบบเล่นเล่นบ่อยๆนะ ใช่เล่นแบบเก็บเงินไปเรื่อยๆ แต่มากที่แต่ดีที่สุดก็คือไปไปเล่นแบบให้ได้ให้ชนะสถิติตัวเองก็พอนะครับ แบบคือมันจะได้ถุงเงินอ่ะเนาะเวลามันได้อะแล้วมันก็จะได้สักสามพันสี่พันมันจะได้เยอะ แล้วมันก็จะมีกล่องฟ้าๆไอ้กล่องฟ้าๆที่แบบพอมันได้ห้าห้าร้อยระยะเมตรปุ๊บมันก็จะได้กล่องหนึ่งอันนั้นก็ได้เงินเยอะนะถ้าเกิดเล่นได้เยอะ มันไม่มีน้ำมันนะครับด่านนี้ แล้วตอนนี้น้ำมันผมก็หมดไปแล้ว ผมอะไรจะตาย ผมไม่มีทางอยู่รอดได้เลย ด่านนี้มันยากจริงนะครับ แนะนำให้มาเล่นดู แต่แต่ก่อนอื่นนะครับ เวลาเล่นนะครับ รถไม่ตันไม่เป็นไร แต่ขอให้มีไอไอกระที่มันเป็นที่กระโดดอะกระโดดกับวิงนะครับก็พอ ผมแนะนำว่าให้เป็น ซี ที อี บี นะครับผม ก็ พี อาร์ boy HCR2 สี่ห้าเก้าห้านะครับ ขอขอให้ไปดูคลิปของเขา ผมก็ไปดูดูแล้วนะครับผม ก็ตามเลยครับ ขอด่านอะไรก็ได้ เกมอะไรก็ได้นะครับผม แต่ต้องรอตามคิวเหมือนเดิมนะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็ติดตามด้วยนะครับ อย่าลืมแชร์ไปให้เพื่อนด้วยดูด้วยครับ เล่นใหม่เถอะด่านนี้มันยากนะครับ มันเขียนว่าระดับ hard เลยนะที่ผมไปดูมา ไม่รู้เขาน่าจะเขียนเองนะว่ามันระดับ hard เลย สถิติที่ผมเห็นเขาทำได้ก็คือคนคนที่เป็นคนสร้างด่านนี้นะ ประมาณหนึ่งอาทิตย์ผมไปดูมาแล้ว คือเอาจริงๆแล้วทุกอย่างมันต้องแบบเป๊ะมากเลยแบบเวลาแบบกดล้ออะไรแบบเนี้ยมันต้องแบบเป็นพื้นเรียบเท่านั้นอะ ถ้าเกิดช้าคือมันจะเป็นเหมือนผมนะครับที่น้ำมันกำลังจะหมดแล้วก็กำลังจะตาย จะตายแล้วแหละ ก็ลองเล่นแบบนี้ดูครับมันก็สนุกดี มันเล่นฟรีอยู่แล้วนะด่านพวกนี้ไม่ต้องห่วงว่ามันจะเสียเพชรหรือเสียอะไร ด่านพวกนี้มันฟรี กำลังเล่นแบบจริงจังครับ ผมไม่แน่ใจว่าผมจะผ่านได้หรือเปล่านะ แต่ก็ต้องเล่นไปเรื่อยๆ ไม่น่าได้แล้วติดขนาดนั้นละ คือมันต้องได้สักห้าร้อยแล้วน้ำมันหมดนะมันแบบ ตอนนี้ผมฟื้นแค่หกร้อยแล้วน้ำมันก็หมดไปแล้ว ตาย ผมดูแล้วมันก็มีคนเล่นอยู่นะด่านนี้ยังไงมันก็มีเห็นมันมันจะมีดาวบอกอยู่นะไม่รู้ว่าคนเล่นเท่าไหร่แต่มันมีดาวบอกแสดงว่ามีคนเล่น ผมก็มีด่านนะแต่มันไม่ได้ยากเท่านี้แล้วผมก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ารหัสอันนี้มัน ชื่อว่าอะไรรหัสของผมอะ ผมไม่แน่ใจนะว่าคนที่ คนที่แบบเล่นด่านนี้แล้วผ่านได้เขาต้องแบบ เขาต้องดีใจหรือว่ายังไงนะแต่พอมันติดแบบนี้ก็คือคุณกด กดไอ้นี่ไปได้เลยคุณกดแบบกดใหม่ไปได้เลยถ้าเกิดมันติดแบบนั้นอะ มันไม่มีทางมันไม่มีทางอยู่แล้ว แอบอะไรแบบเนี้ยกดใหม่เลย มาไป มันยากนะด่านนี้ โอ้ยมันติดอีกแล้วอ่ะ มันยากเพราะมันไปติดไอ้ตรงทางเนินอันนั้นแหละ เอาลืมกดนี่ ยังไงผมก็ต้องผ่านครับ บอกเลยผ่านรอบนี้แน่นอนทุกคนดูเลยครับผมโหดไป ครับ เล่นไปเรื่อย ปุ๊บ ปุ๊บ นั่นตีลังการอบนึง โหดจัด โหดเกินโหดเกิน เฮ้ยเสียงอะไร เสียงอะไรก็ช่างเถอะครับแต่ว่า ไปต่อโอ้น้ำมันหมดอีกแล้ว เฮ้ยนึกว่าจะตายแล้ว ตัน มาแล้ว ปั๊บ ไปดูคลิปเจ้าของเขาเล่นไป ก็เอาวิธี <laughs> ก็เอาวิธีเขาไปไปเล่นได้นะครับแต่แต่แต่ไม่ต้องถึงกับเป๊ะขนาดนั้นก็ได้แต่ว่าแบบ เอาจริงๆก่อนหน้านะผมก็ดูไปแล้วแหละ แต่มันก็แบบผมไม่รู้เขาทำได้ไงแต่แต่แต่เขาเป็นคนสร้างนี่แหละ เอาจริงๆนะแนะนำให้ไปลองเล่นนะมันหนุกมากเลยด่านเนี้ย เนี่ยคือเนี่ยคือผมจะพลาดตรงเนี้ยพลาดในตรงเนี้ยตรงเนี้ย คือมันต้องเป็นแบบเขาให้ได้ตรงนั้นคือต้องเร็วแบบเขาอะแต่ผมไปพลาดตรงนั้นไงมันเลยต้องมานั่งปีนมันต้องปีนเขาต่อ เห็นไหมของเขามันแบบพอดีเห็นไหม ของผมมันได้แบบติดติดขัดขัดแต่ของเขามันพอดีไง มันเลยรอด ความยากคือแถวๆข้าง หลังๆนี่แหละมันจะเป็นแบบน้ำๆเยอะๆแล้วเกิดพระแล้วมันไม่มีน้ำมันด้วยไง เรียบร้อย ก็ ก็อย่าลืมไปเล่นนะครับแบบนี้ เล่นได้ครับมันหนุกดีเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ จามพี่ไปอาทิตย์ Play นะครับแล้วก็อย่าลืมที่สำคัญก็คือ กดไลค์แล้วก็แชร์ให้ทุกคนดูนะครับของญาติคุณเลยครับแชร์ <laughs> ก็ผมก็ สวัสดีปีใหม่นะผมก็ปีใหม่แล้ว ก็ ผมก็รู้นะว่าบางคนเขาจะไปเที่ยวอยู่แล้ว ก็อย่าลืมดูนะครับเมื่อคุณ แต่คุณก็ไปเที่ยว แต่คุณก็อย่าลืมดูอาทิตย์ Play นะครับ โอเค bye goodbye